สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ถ้าหากตอนนี้ทุกท่านได้ยินเสียงผมอยู่นะครับ ทุกท่านกำลังรับฟังรายการ สาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ รายการดีๆนะครับที่จะมามอบสาระน่ารู้แบบเบาสมองนะครับ ให้กับทุกท่านที่รับฟังรายการวิทยุอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นอุทาหรณ์คดีต่างๆนะครับ เกี่ยวกับคดีปกครองนะครับ มาเล่าและก็สรุปความให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับ สวัสดีแฟนๆรายการที่มาฟังใหม่ๆด้วยนะครับ กับผมนายธีรพงศ์บุญทองนะครับ และวันนี้กับผมก็มากับน้องประชาสัมพันธ์คนเดิมนะครับ สวัสดีครับน้องแบงค์
สวัสดีครับพี่ต้นตาลแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับกับผมนะครับนายธนพงศ์ศรีราวงศ์ครับเจ้าหน้าที่ด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับ
ครับ สวัสดีครับน้องแบงค์ครับ วันนี้ถ้าเกิดน้องแบงค์มากับเราเนี่ย น้องแบงค์ก็จะมาพร้อมเรื่องราวประชาสัมพันธ์ต่างๆ เกี่ยวกับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ ใช่ไหมครับน้องแบงค์
ใช่ครับ
ก็ก่อนหน้านี้นะครับ เรามีช่วงเวลาที่เป็นการอบรมออนไลน์ที่เพิ่งจัดผ่านไปก่อนหน้านี้ที่น้องแบงค์ได้มาประชาสัมพันธ์ให้กับพวกเราและคุณผู้ฟังได้ทราบกันแล้ว ซึ่งตอนนี้จัดอบรมเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีผู้สนใจนะครับเข้ามาเข้าร่วมการอบรมของเราเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยครับพี่ต้นตาลครับแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านครับก็จะได้ความรู้
ครับผม ครับ
ได้รับความเข้าใจเกี่ยวกับการควบคุมการใช้ดุลพินิจของฝ่ายปกครองโดยศาลปกครองครับพี่ต้นตาลครับ
ครับผมก็ค่อนข้างจะได้ความรู้มากทีเดียวเลยนะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่ฟังรายการวิทยุของเราแล้ว
ใช่ครับ
และก็ได้เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การตอบรับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมในครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับ และก็หวังว่าการอบรมในครั้งที่สามนะครับ จะได้รับการตอบรับดีๆเช่นนี้จากทุกท่านอีกนะครับ ซึ่งการอบรมในครั้งที่สามนี้จะจัดขึ้นเมื่อไหร่ครับน้องแบงค์
ครับครั้งที่สามของเรานะครับจะจัดในวันที่วันศุกร์ที่สิบหกมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเวลาเดิมครับ
ครับ ครับผม
เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาในหัวข้อแนวคำวินิจฉัยศาลปกครองสูงสุดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองห้าสามเก้าครับพี่ต้นตาลครับ
ครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ารับฟังการอบรมในครั้งที่สองผ่านไปแล้วนะครับก็รอรับหนังสือรับรองนะครับ
ครับ
จากทางเรานะครับ ที่จะส่งไปให้ทุกท่านนะครับ ผ่านทางระบบอีเมลนะครับ ที่ทุกท่านได้ลงทะเบียนไว้ข้างต้นนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ รอแล้วยังไม่ได้ภายในเจ็ดวันทำการนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สอง สอง แปด นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สอง สอง แปด นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ คอยอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับ และคอยตอบปัญหานะครับ เกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนหรือว่าการรับหนังสือรับรองนะครับ ถ้าเกิดติดขัดอันใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือจะเป็นช่องทาง เฟซบุ๊ก จะ inbox เข้ามาใน Facebook ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับน้องแบงค์
ใช่ครับ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการตอบคำถามของท่านผู้ฟังทางบ้านครับผม
ครับ รวมไปถึงกลุ่มไลน์ที่ทุกท่านได้เข้าร่วมกันอยู่แล้วด้วย
ครับ
ครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่เข้าร่วมกันอบรมนะครับ ก็คงจะอยู่ในกลุ่มไลน์ของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่ม Open Chat นะครับ ที่เราเอาไว้อำนวยความสะดวกนะครับ ให้แก่ทุกท่านที่เข้ามาอบรม ในระหว่างที่อบรมจะติดขัดอะไรหรือมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถสอบถามเข้ามาในกลุ่มไลน์ของพวกเราได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ และหลังจากที่ทุกท่านนะครับ ฟังการอบรมของพวกเราไปแล้ว มีความต้องการหรือต้องการที่จะฟ้องคดีปกครองนะครับ เราก็มีช่องทางในการฟ้องคดีปกครอง สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกนะครับทุกท่านนะครับ สามารถเดินทางมาฟ้องคดีที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งศาลปกครองเพชรบุรีของเราเนี่ยตั้งอยู่ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ถ้าท่านได้มาไม่ถูกก็สามารถค้นหาใน Google Map หรือใช้ จี พี เอส นำทางมาได้ใช่ไหมครับน้องแบงค์
ใช่ครับ ท่านแค่พิมพ์ search ว่าศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ปักหมุดมาปุ๊บ ท่านก็สามารถเดินทางมาได้โดยง่ายเลยครับ
ใช่แล้วครับ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นช่องทางการฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถจากหน้าซองมาถึงสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีได้นะครับ ที่เลขที่ เก้าแปดศูนย์ทับเก้าแปด ถนนเพชรเกษม ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่งเป็นช่องทางใหม่นะครับ ที่กับพวกเรานะครับ ได้เพิ่มขึ้นมาให้กับทุกท่านได้ใช้งานหรือฟ้องคดีได้แบบง่ายนะครับเพียงแค่ทุกท่านเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ และคลิกไปที่ระบบคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทุกท่านก็สามารถฟ้องคดีในระบบออนไลน์ได้เลยนะครับ เพียงแค่ทุกท่านมีสมาร์ทโฟน หรือว่ามีโน้ตบุ๊ก พี ซี ก็สามารถฟ้องทางช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับผมก็ง่ายเพียงแค่ลงทะเบียนเล็กน้อยก็สามารถฟ้องได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าระบบใหม่ที่เป็นระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับ ที่จะได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการกระทำของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ และมีความประสงค์จะฟ้องคดีต่อศาลปกครอง แต่ไม่สะดวกเดินทางมาฟ้องคดีด้วยตนเองครับพี่ต้นตันครับ
ครับผม
ทำให้เราได้มีการพัฒนาระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกๆท่านครับ
อืมครับ และเมื่อทุกท่านได้ฟ้องคดีกับศาลปกครองเพชรบุรีของเราแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มี การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ ซึ่งเป็นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองนะครับ ซึ่งเป็นทางเลือกในการระงับข้อพิพาทนะครับในคดีปกครอง นอกเหนือจากการขอให้ศาลปกครองนะครับ พิจารณาพิพากษาคดีให้มีโดยมีเจตนาเพื่อให้คู่กรณีที่พิพาทกันเนี่ยมีทางเลือกในการระงับข้อพิพาท และก็ส่งเสริมนะครับความร่วมมือของคู่กรณีในการยุติข้อพิพาทด้วยความเรียบง่ายรวดเร็วและถูกต้องตามกฎหมายด้วยครับน้องแบงค์
ครับผม
อันนี้ก็เป็นข้อที่พวกเรานะครับได้นำมาประชาสัมพันธ์กับทุกท่าน ซึ่งเป็นท่านผู้ฟังที่ฟังพวกเราอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
และสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีอุทาหรณ์สนุกๆนะครับนำมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังอย่างเช่นเคยเป็นประจำนะครับโดยวันนี้นะครับอุทาหรณ์ที่น้องแบงค์ได้นำมาฝากทุกท่านกันเป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ครับ ครับผมก็เรื่องที่จะนำมาฝากทุกท่านนะครับ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับซึ่งทุกวันนี้เราก็จะใช้รถใช้ถนนในการสัญจรไปมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีการทำนุบำรุงสร้างทางใหม่นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรของประชาชนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับการตัดไม้ขยายถนน ต้องถูกกฎหมายและฟื้นฟูความเสียหายอย่างเพียงพอครับพี่ต้นตาลครับ
อืมครับผมเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับน้องแบงค์
ครับผมก็เรื่องราวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการขยายถนนที่จำเป็นต้องตัดต้นไม้บริเวณด้านข้าง ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามครับพี่ต้นตาลครับ
อ๋อครับผม
ครับ อันเป็นเหตุให้ประชาชนในพื้นที่นะครับนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนั่นเองครับพี่ต้นตาล
อืมครับ
ครับ เรื่องนี้นะครับมีอยู่ว่ากรมทางหลวงนะครับ ได้ดำเนินโครงการขยายทางหลวงแผ่นดินสายหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับเขตอุทยานแห่งชาติ โดยจะต้องตัดไม้ในเขตทางทั้งสองด้าน แขวงการทางจึงได้มีหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรป่าไม้นะครับ พื้นที่ที่เกี่ยวกับการดำเนินโครงการก่อสร้างดังกล่าวเนี่ย และผู้ว่าราชการจังหวัดได้ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันสำรวจต้นไม้ ซึ่งกรมทางหลวงได้ขอสละสิทธิ์ไม่ทำประโยชน์จากไม้ดังกล่าว โดยมอบให้องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ เป็นผู้ดำเนินการทำไม้แทนนะครับ ซึ่งในการขออนุญาตทำไม้โดย ออปนะครับ กรมป่าไม้ไม่ได้แจ้งว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถพิจารณาอนุญาตตามระเบียบหลักเกณฑ์ของกรมป่าไม้ไม่ได้ แต่เนื่องจากในปัจจุบันที่กำลังประสบภาวะโลกร้อน และเพื่อประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ กรมป่าไม้จึงเห็นว่าควรขุดล้อมบอนต้นไม้ดังกล่าวไปใช้ปลูกในราชการครับ
ครับผม
จากนั้นนะครับ คณะผู้ตรวจสอบได้ลงพื้นที่แล้วเห็นว่าต้นไม้ที่จะขุดล้อมออกไปมีขนาดใหญ่และอายุมากครับ จึงทำให้ยากและโอกาสรอดตายน้อยมากครับ
ครับ
รวมทั้งต้องใช้ระยะเวลานาน ประกอบกับมีข้อจำกัดด้านระยะเวลาตามสัญญาการก่อสร้างถนน และข้อจำกัดด้านงบประมาณ จึงไม่สามารถขุดล้อมบอนต้นไม้ได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาแล้วจึงได้อนุญาตให้ออปนะครับดำเนินการตัดโค่นต้นไม้ ซึ่งกรณีดังกล่าวที่สมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนะครับ กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่
ครับ
รวมทั้งนักท่องเที่ยวและนักอนุรักษ์ครับ ต่างเห็นว่าการตัดฟันโค่นทำลายต้นไม้ตลอดแนวทางดังกล่าวนี้นะครับ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
อืมครับ
กระทบต่อชุมชนและระบบนิเวศอย่างรุนแรง จึงได้รวมตัวกันยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองครับ โดยขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้กรมทางหลวงและกระทรวงคมนาคมระงับการก่อสร้างถนนรวมทั้งฟื้นฟูสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นให้กลับมามีสภาพดังเดิมครับพี่ต้นตาลครับ
อืมครับผมก็พอเข้าใจพวกชาวบ้านนะนะครับหรือว่า
ครับ
แล้วก็รวมทั้งกรมทางหลวงด้วยเพราะกรมทางหลวงเองเนี่ยเขาก็ต้องการที่สร้างถนนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชุมชนหรือกับชาวบ้านอยู่แล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าทางชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็น่าจะอยู่กับต้นไม้ต้นนี้มานานแล้ว
ใช่ครับเนื่องจากว่าสถานที่พิพาทเนี่ยอยู่ใกล้กับเขตอุทยานแห่งชาตินั่นเองครับพี่ต้นตาลครับทำให้การสร้างถนนแล้ว
อืมครับ
การสร้างถนนจำเป็นต้องมีการตัดต้นไม้
อืมครับ
อ่าใช่ครับเพื่อขยายถนนให้มีความกว้างเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับ
ครับก็ทางคณะผู้ตรวจสอบเองเนี่ยเขาก็มาลงมาตรวจสอบต้นไม้แล้วใช่ไหมครับว่าถึงจะตัดไปปลูกที่อื่นเนี่ยต้นไม้เองก็มีโอกาสรอดยาก
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยตัดสินใจที่จะตัดโค่นทิ้งซะดีกว่า
ใช่ครับเนื่องจากว่าต้นไม้ที่จะตัดล้อมออกนะครับมันมีขนาดใหญ่ครับพี่ต้นตาลและมันใช้ระยะเวลานานมากทีนี้ทางกรมทางหลวงที่เขาต้องทำทางครับเขาก็มีสัญญาในการที่จะต้องทำทางไปด้วยครับ
ครับ อืมครับ อืม ครับ ใช่
ทีนี้ก็พอเราจะ อ่าพอกรมทางหลวงเนี่ยจะมาตัดต้นไม้คือล้อมออกแล้วเอาไปปลูกที่อื่นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็กลัวว่าตามระยะเวลาสัญญาจะไม่ทันแล้วก็ต้นไม้ที่ตัดไปนั้นน่ะก็กลัวว่าอ่าอัตราการรอดชีวิตอะมันจะต่ำ
อืม ต่ำอืมครับผมก็เรียกได้ว่าเขาก็ไม่มีทางเลือกที่มากนักนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
เขาเองก็เห็นใจชาวบ้านนะครับแต่ผมก็เห็นใจชาวบ้านเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าทางศาลปกครองเนี่ยเขาจะมีข้อพิจารณาหรือว่าข้อสังเกตในคดีนี้ไว้ว่าอย่างไรนะครับ
ครับ ครับผม
ครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังต้องการที่จะฟังก็เดี๋ยวรอฟังกันเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะกลับมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับเราก็มาฟังกันต่อนะครับว่าคดีที่น้องแบงค์ได้นำมาฝากกันเราในช่วงต้นของรายการเนี่ยศาลปกครองท่านมีข้อพิจารณาไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องมองในฝั่งของศาลปกครองชั้นต้นก่อนนะครับว่าศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยท่านมีข้อพิจารณาว่าอย่างไรบ้างนะครับศาลปกครองชั้นต้นครับได้พิจารณาไว้ว่าครับการขยายถนนเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติจึงไม่เข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ นะครับแต่เห็นว่าในส่วนการจัดประชุมเนี่ยรับฟังความเห็นของประชาชนแล้วมีการดำเนินการไม่ถูกต้องตามระเบียบสำนักงานนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ แต่ว่าตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยมิได้มีคำขอให้ศาลเพิกถอนการกระทำที่ไม่ถูกต้องดังกล่าว อีกทั้งนะครับกรมทางหลวงก็ควรจะต้องนำต้นไม้ที่ตัดไปใช้ในปลูกในทางราชการตามข้อเสนอแนะของกรมป่าไม้ แต่ในเมื่อการขยายถนนได้เสร็จสิ้นและเปิดใช้งานไปแล้ว โดยถือเป็นสาธารณูปโภคที่จำเป็น กรณีนี้จึงไม่อาจระงับการก่อสร้างตามที่ขอได้ ทั้งนี้แม้กรมทางหลวงจะได้มีการปลูกต้นไม้ทดแทนแล้ว แต่ศาลยังเห็นว่าไม่เพียงพอ จึงพิพากษาให้ผู้ฟ้องคดีทั้งสองร่วมกันนำต้นไม้ชนิดประเภทขนาดเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน และในจำนวนเท่ากันนะครับ กับต้นไม้ที่ถูกตัดโค่นไป ไปปลูกทดแทนตามแนวเขต ทางเพื่อให้มีสภาพใกล้เคียงของเดิมให้มากที่สุดครับ ผู้ฟ้องคดีทั้งสองจึงยื่นอุทธรณ์คดีต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับ
ครับ
ทีนี้นะครับเราก็มาดูว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยท่านมีประเด็นที่จะต้องพิจารณาต่อว่าอย่างไรบ้างนะครับน้องแบงค์
ครับ
ก็เพราะการดำเนินการเกี่ยวกับต้นไม้ที่พิพาทของกรมทางหลวงนะครับ เป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ อันนี้เป็นข้อแรกที่ต้องพิจารณานะครับ และการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมในเขตทางหลวงดังกล่าว เพียงพอแล้วหรือไม่ อันนี้แบ่งเป็นสองข้อนะครับที่ต้องพิจารณานะครับ
ครับ
โดยศาลปกครองสูงสุดนะครับ เห็นแล้วว่าในการดำเนินการเกี่ยวกับต้นไม้ที่พิพาทนะครับ ผู้เกี่ยวข้องได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการขุดล้อมบอนต้นไม้ไปใช้ปลูกในราชการตามข้อเสนอของกรมป่าไม้แล้ว โดยคณะผู้ตรวจสอบซึ่งประกอบด้วย นักวิชาการป่าไม้ เจ้าพนักงานป่าไม้ ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ชำนาญเกี่ยวกับป่าไม้ และมีความเห็นว่าโอกาสที่ต้นไม้ที่นำไปเนี่ยจะรอดนั้นมีน้อยมาก อันเป็นการให้ความเห็นตามอำนาจของเจ้าหน้าที่ โดยไม่มีเหตุที่จะมีส่วนได้ส่วนเสียแต่อย่างใดครับ จึงน่าเชื่อถือและมีน้ำหนัก แล้วรับฟังได้ว่าไม่สามารถขุดล้อมบอนต้นไม้ได้ อีกทั้งกรมป่าไม้เองก็ไม่ได้โต้แย้งผลการตรวจสอบประกอบกับต้นไม้ในเขตทางดังกล่าว เป็นกรรมสิทธิ์ของกรมทางหลวงตามมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติทางหลวง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฉะนั้นการดำเนินการเกี่ยวกับต้นไม้ในเขตทางหลวงดังกล่าว จึงชอบด้วยกฎหมายแล้วครับ และนอกจากนี้นะครับ ภายหลังจากการขยายเขตทางเสร็จแล้ว กรมทางหลวงก็ได้นำกล้าต้นไม้จำนวน สองพัน ต้น ไปปลูกเสริมบริเวณที่ว่างในเขตทางหลวง โดยได้เลือกปลูกต้นไม้หวงห้าม ในชนิดที่ได้ถูกตัดโค่นรวมอยู่ด้วย อาทิเช่น สะเดา ประดู่แดง หว้า และอินทนิล ซึ่งในการเลือกชนิดประเภทของต้นไม้มาปลูกทดแทนนั้น กรมทางหลวงเองก็ได้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญครับ โดยได้เลือกใช้ต้นไม้ที่เป็นกล้าไม้บางส่วน เพื่อให้ต้นไม้กลุ่มนี้นะครับ มีระบบรากแข็งแรง ทนต่อลม ทำให้เกิดความมั่นคงมากกว่าในระยะยาว และใช้ต้นไม้ที่ขุดล้อมบอนมาจำนวนน้อย เพราะต้นไม้กลุ่มนี้จะมีระบบรากไม่แข็งแรง ทำให้ไม่ทนต่อลม แต่ปลูกเพื่อให้ร่มเงาในระหว่างที่กล้าไม้ยังไม่เติบโตครับ ทั้งการขุดล้อมบอนต้นไม้ เพื่อปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นนั้น ต้นไม้เหล่านั้นจะไม่มีรากแก้ว ไม่มีความมั่นคง ล้มง่าย จะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ทางในต่อๆไปนะครับ โดยปัจจุบันนะครับ สภาพของเขตทางทั้งสองด้าน มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น เมื่อคำนึงถึงประโยชน์ได้เสียทุกด้าน ประกอบกันแล้วนะครับ จึงเห็นว่ากรมทางหลวงได้ทำการฟื้นฟูต้นไม้อย่างเพียงพอแก่พฤติการแห่งความเสียหาย จากการขยายเขตทางแล้ว ศาลปกครองสูงสุดพิพากษากลับยกคำฟ้องครับ ซึ่งเป็นพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ จุดสองศูนย์เก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับน้องแบงค์ครับ
ครับผม
ก็เป็นการสรุปได้นะครับ ว่าการดำเนินการเกี่ยวกับต้นไม้ของผู้ฟ้องคดีทั้งสอง ที่ตัดโค่นต้นไม้ในเขตทางหลวง เพื่อปรับปรุงขยายเขตเนี่ยเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ และการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมในกรณีนี้นั้นศาลปกครองสูงสุดเองนะครับ ก็เห็นว่าเป็นการเพียงพอแล้ว แก่พฤติการแห่งความเสียหายจากการที่ดำเนินโครงการพิพาทแล้วนะครับ อันหนึ่งนะครับ คดีดังกล่าวเห็นได้ถึงการพิจารณาชั่งน้ำหนักของศาลโดยคำนึงถึงประโยชน์ได้เสียอย่างรอบด้านครับ ก่อนที่จะมีคำพิพากษาตัดสินคดี และเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการต่างๆของรัฐที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยหน่วยงานของเจ้าของโครงการจำต้องศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ และดำเนินการให้ถูกต้องตามขั้นตอนต่างๆ ที่กำหนดไว้ รวมทั้งพิจารณาว่าเข้าลักษณะที่ต้องวิเคราะห์ ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนหรือไม่ เพื่อที่จะได้ดำเนินการให้ถูกต้องนั่นเองครับน้องแบงค์ครับ
ครับผม
ครับก็เป็นข้อที่สรุปนะครับว่าก่อนที่จะดำเนินการอะไรเนี่ยก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างถูกต้องและครบถ้วนก่อน เพื่อที่จะดำเนินขั้นตอนอย่างถูกต้องถี่ถ้วนอย่างดีด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นคดีอุทาหรณ์นะครับ ที่เรานำมาฝากในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดตามหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้เข้าไปที่ เว็บ แอดมินคอร์ด ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับนำเลขคดีคำพิพากษาที่กับผมบอกก็คือ อ จุดสองศูนย์เก้า ทับ ส ห้าหกห้า ไป search และหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับน้องแบงค์
ครับผม
วันนี้ก็จะจากกันไปนะครับเดี๋ยวให้น้องแบงค์นะครับได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยเพิ่มเติมสักเล็กน้อยก่อนจะจากกันไปด้วยนะครับน้องแบงค์ครับ
ครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความก่อนว่าระบบไกล่เกลี่ยเนี่ยเพิ่งเพิ่มเข้ามาในศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับในช่วงแรกผมน้องแบงค์เองเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้ทราบกันแล้ว
ครับ
ให้กับทุกท่านได้ทราบกันแล้วนะครับแต่บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าระบบไกล่เกลี่ยคืออะไรอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับให้น้องแบงค์นะครับได้ขยายความเกี่ยวกับระบบไกล่เกลี่ยว่าระบบไกล่เกลี่ยคืออะไรและอะไรใช้งานยังไงนะครับ
ครับผมครับ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองนะครับ เป็นทางเลือกในการระงับข้อพิพาทในคดีปกครอง นอกเหนือไปจากขอให้ศาลปกครองพิจารณาพิพากษาคดีให้ โดยมีเจตนารมณ์นะครับ เพื่อให้คู่กรณีที่พิพาทกันมีทางเลือกในการระงับข้อพิพาท
ครับผม
และส่งเสริมความร่วมมือของคู่กรณีในการยุติข้อพิพาทด้วยความเรียบง่าย
ครับผม
รวดเร็ว และถูกต้องตามกฎหมายครับ
ครับและอย่างนี้เนี่ยคดีไหนนะครับที่เราจะรู้ได้บ้างล่ะครับน้องแบงค์ว่าคดีไหนไกล่เกลี่ยได้คดีไหนที่ไกล่เกลี่ยไม่ได้ครับ
ครับผมก็ ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองห้าสี่สองนะครับ
ครับ
ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองฉบับที่สิบสองพศสองห้าหกสองบัญญัติให้ศาลปกครองมีอำนาจไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองครับได้แก่คดีพิพาท เกี่ยวกับที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ
ครับ
หรือปฏิบัติล่าช้าเกินสมควรครับ
อืมครับผม
สองครับคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดหรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐครับ
ครับ
สามครับคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองครับ
ครับผม
ครับและข้อสุดท้ายนะครับคดีพิพาทอื่นตามที่กำหนดในระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดนั่นเองครับ
อืมครับและคดีไหนนะครับข้อพิพาทใดบ้างนะครับที่ไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ครับ
ครับก็จะมี ครับผมก็จะมีนะครับข้อพิพาทที่เป็นการฝ่าฝืนหรือต้องห้ามชัดแจ้งด้วยกฎหมายครับ
ครับ
ข้อพิพาทที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
อืมครับผม
ข้อพิพาทที่มีผลกระทบต่อสาธารณะของบุคคลหรือมีผลกระทบในทางเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะครับ
ครับ
ข้อพิพาทที่มีผลกระทบร้ายแรงต่อการบังคับใช้กฎหมายครับ
ครับ
ข้อพิพาทที่อยู่นอกเหนือสิทธิอำนาจหน้าที่หรือความสามารถของคู่กรณีครับ
ครับ
ข้อพิพาทที่เกี่ยวกับคำวินิจฉัยของ คณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทครับครับแล้วก็เป็นข้อพิพาทที่มีลักษณะอื่นตามที่กำหนดในระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดครับ
ครับทุกท่านก็พอจะเข้าใจแล้วนะครับว่าการไกล่เกลี่ยคืออะไรและคดีไหนที่สามารถไกล่เกลี่ยได้บ้างนะครับก็ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมและน้องแบงก์ก็ต้องขอฝาก
ครับผม
Facebook ของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเราไว้ด้วยนะครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจของพวกเรานะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆของศาลปกครองเพชรบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารการรับสมัครงานหรือว่าจะเป็นการอบรมออนไลน์อย่างที่เคยผ่านมานี้นะครับก็ขอจากกันไปก็ขอย้ำสำหรับการอบรมครั้งที่สามอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องแบงค์
ครับผมก็ก่อนจะจากกันไปนะครับขอย้ำในการอบรมครั้งที่สามนะครับจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาครับในหัวข้อแนวคำวินิจฉัยศาลปกครองสูงสุดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองห้าสามเก้าครับผม
ครับผมถ้าท่านใดที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับสามารถกดเข้าลิงก์เดิมในวันเวลาที่เปิดอบรมได้เลยครับผม
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้ผมและน้องแบงก์ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ